ครับ
เพราะเรื่องเล่าพวกนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราโยงไปที่ ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับก็เห็นได้อย่างมากมายยุคซอฮาบะห์ยุคซะละฟุศอเลห์นะครับของบุคคลที่เป็นผู้ปกครองที่หาลูกสาวให้กับหาหาลูกเขยลูกผายให้กับลูกเนี่ยมีมากมายถ้าหากว่าผมจะยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่างเนี่ยในยุคของการปกครองของอุมัรเนี่ยแกไปไปเดินลาดตระเวนไปช่วงเวลากลางคืนแต่เมื่อไปถึงบ้านนึงเนี่ยเขาได้ยินแม่กับลูกลูกสาวเนี่ยคุยโอ้ลูกเอาน้ำมาผสมในนุ่มนี่เดี๋ยวตอนเช้าเราพาไปขายเพื่อที่จะได้ได้มีปริมาณที่มาก
ครับ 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 ครับ
<coughs> มากขึ้นลูกก็เลยบอกกันมาว่ามามาไม่ได้ยินเนี่ยสิ่งที่อุมัรบอกอุมัรบอกว่าอย่าได้เอาน้ำเนี่ยไปผสมในนุ่มลูกสาวพูดมาก็เลยบอกว่าแล้วอุมัรอยู่กับเราเหรออุมัรเห็นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำเนี่ยลูกสาวก็เลยบอกกับแม่ว่าถึงแม่ว่าอุมัรไม่เห็นโอมาแต่ว่าพระเจ้าของอุมัรเนี่ยเห็นจากคำพูดแบบนี้นะอุมัรเนี่ยสะดุดทันทีเลยก็คิดทำเครื่องไม้ทำกากบาทเอาไว้บ้านหลังนี้เนี่ยแล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็สืบว่าลูกสาวของบ้านนี้เนี่ยเป็นใครแต่งงานแล้วยังสเปคคนที่มีศาสนาสเปคคนที่อีหม่านต่ออัลลอฮ์และอุมัรเลือกคนที่จะมาเป็นลูกสะใภ้ของอามีรุลมุมินีนนะระดับผู้นำสูงสุดเลยในยุคนั้นถ้าว่าจะเอาลูกของกษัตริย์ไหนก็ได้แล้วถ้าคิดโดยกับภาษาบ้านเราเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ ครับ อา มันมันมัน
เอาลูกใครก็ได้เอาลูกคนที่รวยขนาดไหนก็ได้เอาลูกคนที่อยู่ในตระกูลดีขนาดไหนก็ได้แต่อุมัรไม่ได้เลือกแบบนั้นกลับไปถามลูกที่บ้านว่ามีใครต้องการที่จะมีเมียมั้งก็เลยลูกชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาซิมเนี่ยบอกกับป้าบอกกับอุมัรว่าผม
ครับ ครับ
ผมต้องการที่จะแต่งงานสุดท้ายแล้วอุมัรทำการแต่งงานผู้หญิงคนนี้เนี่ยกับกับลูกของท่านอาซิมแล้วผลจากการที่เลือกคนที่มีศาสนาอย่างเดียวเนี่ยที่บอกว่าเราจะต้องคำนึงถึงในเรื่องของการแต่งงานนะต้องคำนึงถึงลูกที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตคำนึงที่บาบอพูดเลยเนี่ยผมผมประทับใจมากจริงเลยครับบาบอเพราะว่าแล่จากการแต่งงานของอาซิมกับผู้หญิงคนนี้นะไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าด้วยซ้ำไปจากว่าเราคิดนั่นนะแต่ว่าได้มาเป็นลูกสะใภ้ของอามีรุลมุมินีนท่านอุมัรสุดท้ายเลยจากการแต่งงานของผู้หญิงคนนี้กับอาซิมเนี่ยผู้หญิงคนนี้ได้คลอดลูกสาวมาคนหนึ่งที่ชื่อว่าไลลาแล้วไลลาเล็กเดียวเนี่ยซึ่งเป็นหลานนะครับเป็นหลานของท่านอุมัรได้คลอดลูกชายมาคนหนึ่งคือท่านอุมัรอิบนุอับดุลอาซีซที่ว่าเป็นคอลีฟะห์ผู้ทรงธรรมคนที่ห้าเลยก็ว่าได้ผลจากการเลือกคู่ครองเล็กเดียวเนี่ยถ้าว่าได้ถามว่า
อือ ๆ ครับ อือ ๆ ๆ ๆ อืม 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 อืม
ผลพ่วงจากการที่เราเนี่ยจะจะจะมองใครสักคนหนึ่งมาเป็นลูกพายลูกเขยในอนาคตเนี่ยในการที่จะให้ลูกของภรรยามีลูกเราจะเลือกอย่างไรตรงนี้เนี่ยอิสลามให้คำตอบกับเราครับ
ครับผม ครับ ครับ
อ่าบอกว่ามันเป็นความจริงเลยครับดาริอ่าทุกทุกความสำเร็จของมนุษย์เนี่ยมักจะมีผู้หญิงเนี่ยคอยที่จะผลักดันให้ประสบความสำเร็จแต่จริงเราไม่ต้องแลกใครหรอกมันมีตัวอย่างมากมายถึงถึงเรื่องแบบนี้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
เราพูดถึงท่านนบีมุฮัมมัดก็เลยกันพูดถึงท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าใช่ไหมครับ
ครับ
เด็กกำพร้าแต่คนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยในช่วงหกปีแรกเนี่ยแน่นอนแล้วครับว่าว่าชีวประวัตินะเราได้ศึกษาเลยว่าท่านนบีมุฮัมมัดใช้ชีวิตอยู่กับใครบ้างแต่คนที่ผลักดันให้ประสบความสำเร็จคือคือหนึ่งในนั้นก็คือมันไม่มีพอไม่มีพอเป็นเด็กกำพร้า
อืม อือๆ
คนที่คอยให้การ support ที่ดีที่สุดของอิหม่ามชาฟีอีก็คือแม่อ่าอิหม่ามอะห์มัดก็กำพร้ากำพร้านะนบีอีซานบีอีซาคือไม่มีพ่อด้วยซ้ำไปแล้วคนที่ทำให้ท่านนบีอีซาอะลัยฮิสสลามประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็คือพระนางมัรยัมที่ว่าท่านนบีอิบรอฮีมเอาเอาไปทิ้งไว้กลางทะเลทรายไม่ใช่เอาไปทิ้งหรอกโดยคำบัญชาของอัลลอฮ์ว่าให้เอาไปวางจุดเนี้ยแล้วคนที่ว่าใช้ชีวิตระหว่างแม่กับลูกจนกระทั่งว่านบีอิสมาอิลเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ก็เรียกว่าเป็นเป็นต้นตระกูลของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รับการผลักดันจากคนที่เป็นแม่เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จของของบุรุษเนี่ยมักจะมีสตรีคอยผลักดันอยู่
อืมๆ อือๆ ๆ ๆ อา ครับ ครับ
จากทั้งหมดที่ผมเล่ามาไม่ว่าจะเป็นอิหม่ามชาฟีอีก็ดีอิหม่ามอะห์มัดก็ดีหรือว่าใครก็ดีเนี่ยทั้งหมดที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยอุลามะบอกว่านี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องเลือกภรรยาที่มีอีหม่านเพราะวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าอายันของเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเราตายตอนไหนถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยเราเสียชีวิตลงคนที่จะมาปกครองคนที่จะมาดูแลลูกของเราเนี่ยมันไม่ใช่เราแล้วเพราะเราตายแล้วแล้วคนที่จะดูแลลูกของเราก็คือภรรยาถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยเราเลือกภรรยาของเราด้วยกับด้วยกับสิ่งอื่นที่ไม่มีศาสนาอุลามะบอกว่าตรงนี้นะคือความยากลำบากที่จะที่จะผลักดันให้ลูกเป็นคนดีได้
อืม อืม
เพราะว่าไม่มีศาสนาไอ้วันนี้เราเลือกตามอารมณ์เนี่ยเรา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 ต้องยอมรับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเอาทุกใจเราเราเราเอาทุกใจครับจริงไหมบาบอกว่าไม่รู้
ครับ <chuckles> บ่อย ๆ
นะฟะก้อนเราไปมองเราไปมองแค่แค่ตัวเงินอย่างเดียวไง เราไปมองแค่การต้องเอาเงินมาให้ภรรยาโอเคละไอ้นั่นคือไม่ใช่เรื่องที่ผิดพลาดอะไรหรอกมันมีความจำเป็นแต่เรื่องอื่นเนี่ยมันก็ต้องมีด้วยไงไม่ใช่ว่าจะพอแค่เรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายเพียงอย่างเดียวนบีมุฮัมมัดสั่งเอาไว้ในในทางฮัจญะตุลวะดาที่ได้สั่งเสียเอาไว้ว่าพวกท่านจงจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของผู้หญิงเนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดพูดวันนั้นเนี่ยเรียงลงมาทั้งหมดเลยอ่าตอนแรกๆตอนเราเข้ารายการแรกๆที่บาโบพูดเรื่องเดียวเนี่ยนั่นคืออามานะที่บาโบคิดว่าตอนที่ตอนที่อิหมัมอ่านคุตบะห์น่ะเดี๋ยวบาโบพูดเรื่องอินนันฮัมดุลิลลาห์นี่คือรองแล้วน่ะมันเป็นอามานะเพราะว่าอามานะจริงๆครับพอท่านนบีมุฮัมมัดก็บอกไว้ในในคุตบะห์อารอฟะห์ในวันนั้นเนี่ยที่ซอฮาบะห์เรื่องแสนคนเนี่ยได้ยินคำคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดแล้วนบีมุฮัมมัดสั่งไปที่ยุเทนีให้ไปนำสารนี้ทั้งหมดเนี่ยที่ท่านนบีพูดน่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ไปบอกให้กับคนที่มาอยู่ณที่นี้ด้วยแล้วนี่คือหนึ่งในคอตุมูฮุนนบีอามานิลละเพราะว่าภรรยาเนี่ยคืออามานะที่เราจะต้องรับผิดชอบต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยรับผิดชอบตรงไหนวัสตะฮลันตุมฟูรูญะฮุนนะบิกะลิมาติลละเพราะวันหนึ่งเนี่ยเราเคยให้คำมั่นสัญญาเป็นคำมั่นสัญญาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยครับว่าคำมั่นสัญญาตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนและที่จำมาว่าตอนที่เราพบคนรักเราไหมไหมเนี่ยวันที่เราจะไปแต่งงานเนี่ยนี่ด้วยกับคำมั่นสัญญาเนี่ยที่นบีพูดถึงเนี่ยคำมั่นสัญญาในวันนั้นคือวันที่เราพาป้ามาเราเนี่ยไปสู่ขอผู้หญิงที่เราแต่งแต่งงานด้วยไปขอกับผู้ปกครองของนางวันที่พ่อตาถามว่าฉันขอนิกาลูกสาวของฉันที่ชื่อว่าอามีนะสมมุติด้วยกับมะฮัดที่เราตกลงกันเอาไว้แล้วก็เลยพูดว่าเรารับนิกานางผมรับนิกานางด้วยกับมะฮัดที่ตกลงกันเอาไว้นั่นคือคำมั่นสัญญา
ครับ อืม ครับ ครับ อือ ๆ ๆ ครับ ครับ อือ ๆ ครับ ครับ
ที่เราให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำมั่นสัญญาตรงนี้แหละที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถึงและเป็นสิ่งที่สำคัญมากนี่คืออามานะห์ของอัลลอฮ์นี่คือคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้กับอัลลอฮ์หรือให้ไว้กับผู้ปกครองของผู้หญิงคนเขาเลี้ยงลูกเขามาอย่างดีเนี่ยวันหนึ่งแต่ว่าวันหนึ่งต้องไปอยู่กับชายอีกคนหนึ่งชายแปลกหน้า
อืม ๆ ใช่ อืม
เมื่อก่อนผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ของเขาเนี่ยให้นาฟาก็เราที่เราพูดว่าให้นาฟาก็เนี่ยให้ค่าเลี้ยงดูลูกเนี่ยลูกจะเอาว่าให้ทั้งหมดเลยแต่ว่าวันหนึ่งเมื่อเมื่อการดูแลมันเปลี่ยนมือไปมาอยู่ในมือของเรามาอยู่ในมือของผู้ที่เป็นสามีแล้วพิจารณาเราจะเราจะทำลายอามานะห์อันนั้นคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้กับผู้ปกครองของของฝ่ายหญิงสิบห้าปีแล้วผมแต่งงานบาบ่ยี่สิบสามปีแล้วคำมั่นสัญญานี้เนี่ยเรายังคงจำอยู่ที่เราให้ไว้วันนั้นเนี่ยอย่างไร
อือๆ ๆ ๆ ครับ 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 อืม อือๆ อืม อืม
นั่นที่ผมบอกว่าการใช้ชีวิตครอบครัวสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องมีคือความรักกับความเมตตาความรักกับความเมตตาเนี่ยจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลยมันจะต้องไปควบคู่กันมีความรักอย่างเดียวโดยที่ไม่มีความเมตตาครอบครัวก็ไปไม่ได้มีความเมตตาสงสารอย่างเดียวโดยที่ไม่มีความรักมันก็ไปไปไม่ได้ครอบครัวไปไม่ได้มีความรักอย่างเดียวเนี่ยมันที่บาบอย้อนคำพูดบาบออีกครั้งหนึ่งที่มันที่บาบอพูดอย่างเดียวเนี่ยคนที่ใกล้ชิดกันเนี่ยเล่นกับฟันเนี่ยมันพบกันทุกวันมันต้องมีปัญหา
ครับ ครับ อือ ๆๆ อา ๆ ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
ถ้าว่ามีความรักอย่างเดียวเลยไม่มีความเมตตาไม่มีความสงสารเนี่ยแม่หมายมวยไทยมาทันทีเลยเวลาพบปัญหาคนเราใจร้อนมันบางบางจำพวกเนี่ยคนเราบางทีบางทีมันใจร้อนบางทีมันขาดสติถ้าหากว่ามีแต่ความเมตตาความสงสารอย่างเดียวไม่มีความรักเมื่อเจอปัญหาครอบครัวเนี่ยเมื่อแต่งงานมาสิบห้าปีแล้วยี่สิบสามปีแล้วมันหมดรักเลยมันหมดรักเลยความรักมันมีในช่วงแรกๆเมื่อมันหมดรักแล้วเนี่ยถ้าว่ามีความเมตตามีความสงสารมันเกิดการหย่าร้าง
เออ อืม เดี๋ยว ๆ ต้นเร่งประเด็นนี้จะต้องเร่งให้จบนะบอก
เกิดการหย่า
<chuckles> เดี๋ยว เดี๋ยวคนว่า เฮ้ย หมดรักเลยพรือ ป ประเด็นเรื่องความมั่นคงเลยนะเนี่ย
บางที่นั่นแหละที่ผมบอกว่าถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งที่มันหมดรักแล้วเนี่ยมันจะเกิดการหย่าร้างทุกที่แต่เมื่อเรามีความเมตตาความสงสารอยู่แต่ถ้าหากว่าหมดรักแล้วเนี่ยครอบครัวก็ยังอยู่ได้เพราะว่ามีความเมตตามีความสงสารอยู่ผมบอกว่าสองอย่างนี้เนี่ยเลยมีความจำเป็นมากในการใช้ชีวิตครอบครัวไงจะหายไปอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้มันก็ต้องไปพร้อม
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ถ้าว่าเมียไม่เข้าใจเนี่ยมันมันลำบากมันอึดอัดอึดอัดจริงนะครับคนที่เมียไม่เข้าใจในเรื่องแบบนี้เนี่ยการมีเพื่อนฝูงมาการที่ต้องไปทำกิจกรรมกับกับคนไม่รู้กี่กลุ่มต่อกี่กลุ่มเราเหมือนผมนี่เหมือนกับบาบอเลยคือเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มคนที่เรียกว่าเพื่อนมาเราเพื่อนมาผมก็เพื่อนมามีทุกกลุ่มเลยจะเอาแนวไหนจะเอาแบบไหนในวงการศาสนาวงการบันเทิงวงการอะไรมีครับคือทั้งหมดเนี่ยมันมันอยู่ในในในเรื่องของเป้าหมายและเหตุผลมากกว่าคือเราต้องเราต้องทำให้ความพอดีคือถ้าว่าเราจะออกจากบ้านไปเนี่ยถ้าว่าพูดด้วยกับ
ครับ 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 อือ ๆ ครับ
ทฤษฎีนะแรงปฏิบัติเนี่ยมันยาวเหมือนกันเราต้องอย่าทำให้คนที่บ้านเดือดร้อนงานของเราคือเคลียร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าบางคนมีมีมีภาระที่ไม่เหมือนกัน
อืม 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 อืม
มันอยู่ที่ความความความพอดีเราจะเราจะไป เล่นบอลทุกวันทุกคืนรอบดึกๆทุกคืนเลยก็ไม่ใช่เรื่องเหมือนกัน
เล่นเมื่อไหร่เป็นนักบอลทีมชาติไปนั่นก็ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่นั่งร้านน้ำชาอยู่ถึงตีหนึ่งตีสองทุกคืนก็
ครับครับ
ก็ยากเหมือนกันไครุลอุมูรเอาซะตุฮาไครุลอุมูรเอาซะตุฮาการงานที่ดีที่สุดเนี่ยยึดที่ที่ตรงกลางของมันว่าอย่าตึงไปแล้วก็อย่าย้อนไปถ้าหากว่าผมคนหนึ่งเนี่ยนะถ้าหากว่าเอาแบบจริงๆเลยไม่ต้องอยู่บ้านกันเลย
เออเออ ครับ
เอาไปเดี๋ยวเพื่อนนู้นชวนไปนั่นเดี๋ยวเพื่อนนี่ชวนไปนี่เดี๋ยวเพื่อนนู้นชวนไปกลางคืนตรงนั้นสามวันถ้าหากว่าจะเอาจริงๆแต่เราหยุดหยุดลงที่พอดี ความพอดีของมันว่าเออคือที่ผ่านมาทั้งหมดที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่ความไว้วางใจกันหรอกผมก็เลยโยนไปที่คำพูดของบออย่างเดียวเนี่ย
อ่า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  อืม
มันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยถ้าหากว่าวันหนึ่งวันใดเนี่ย
ครับ ครับ
เราขี้ฮอกเนี่ย เอาเป็นว่าขี้ฮอกกันเลย
ครับ
ว่าขี้ฮอกเนี่ยความไว้เนื้อเชื่อใจกันหมดเลย